การย้ายมาบรรเลงแข้งบนแผ่นดินอเมริกาของดาวเตะต่างดาวอย่างเลโอเนล เมสซี่ณเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ที่ลีกฟุตบอลแห่งนี้ก่อตั้งมาทั้งการเข้ามาเพิ่มกระแสเกมลูกหนังในอเมริกาให้กลายเป็นหนึ่งกีฬายอดฮิตหรือเรื่องของมูลค่าทางการตลาดของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลจากรายได้ทั้งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งถ่ายทอดสดที่จับมือกับ Apple ที วี หรือค่าตั๋วเข้าชมเกมที่อินเตอร์ไมอามี่ลงแข่งที่หมดลงภายในเวลาสั้นๆและผลงานของต้นสังกัดใหม่ของเมสซี่อย่างอินเตอร์ไมอามี่ที่ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นแบบก้าวกระโดดหลังจากที่เมสซี่ย้ายมาร่วมทีมทั้งการเล่นของทีมที่ดูดีขึ้นในเวลาที่มีเขาอยู่ในสนามรวมไปถึงการเข้ามาของเซอร์จิโอ บุสเกตกับจอร์ดี้ อัลบาและทั้งสามได้พาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกของสโมสรอย่างลีกคัพมาได้ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นทำให้ดูแนวโน้มทีมของเดวิดเบคแฮมนับจากนี้ก็ดูแต่จะมีอะไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงทุกอย่างในปัจจุบันจะดูสวยหรูไปหมดแต่ถ้าเรามามองกันที่รายละเอียดบางอย่างก็ต้องพูดว่าพวกเขายังต้องพัฒนากันมากกว่านี้มากขึ้นหากจะทำให้อินเตอร์ไมอามี่เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินอเมริกาเพราะถ้าเรามาดูในเกมที่อินเตอร์ไมอามี่ขาดเมสซี่นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมในสี่นัดที่ทีมขาดเมสซี่ไปจากอาการบาดเจ็บต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าหนักใจเลยเพราะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวและแพ้ไปสองนัดกับเสมออีกหนึ่งแต่เมื่อเวลาที่มีเมสซี่อยู่ในสนาม สิบสอง นัดทั้งหมดที่เขาลงสนามไปในปัจจุบันไม่มีเกมไหนเลยที่อินเตอร์ไมอามี่จะแพ้โดยแบ่งเป็นชนะ สิบเอ็ด และเสมอไปแค่นัดเดียวใช่แล้วล่ะครับถึงเมสซี่จะเข้ามายกระดับให้อินเตอร์ไมอามี่ได้มากแค่ไหนแต่ในระยะเวลาสั้นๆณตอนนี้ก็ยังเหมือนมันยังไม่มากพอที่จะทำให้เพื่อนร่วมทีมรอบๆตัวเขาได้ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมาซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นปัญหาที่กุนซือของทีมอย่างเกราโดมาติโนต้องคิดหนักไม่ใช่น้อยเลยพวกเขาควรจะเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นของทีมโดยรวมให้ดีขึ้นได้อย่างไรและปัญหานี้ก็อาจจะเป็นปัญหาใหม่ที่ทำให้เจ้าของทีมอย่างเดวิดเบคแฮมต้องหาทางแก้และพัฒนาในจุดๆนี้ให้ได้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่รวมดาวเตะหน้าใหม่ทั้งสามอย่างเมสซี่ อัลบา และบุสเกตสภาพทีมโดยรวมของอินเตอร์ไมอามี่นั้นก็ไม่ได้เป็นทีมตัวเต็งประจำสังเวียนอเมริกาซึ่งมันก็อาจจะสอดคล้องกับปัญหาของทีมก่อนที่เมสซี่จะเดินทางมาถึงอดีตมือกาววัย สามสิบสอง ปีของทีมอย่างนิกมาสมันได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสภาพความพร้อมของทีมในตอนนั้นไว้ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมน่ะคิดว่าที่สโมสรแห่งนี้ยังไม่พร้อมที่จะต้อนรับเมสซี่ด้วยซ้ำพวกเรายังเป็นสโมสรแบบที่ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวใดๆเลยผมเคยเห็นคนเดินเข้ามาในสนามของพวกเราได้เลยโดยที่ยังไม่มีรั้วกั้นแถมเวลาที่พวกเราเดินทางออกจากสนามก็ไม่มีการรักษาความปลอดภัยใดๆผมคิดว่าที่แห่งนี้น่ะมันยังไม่พร้อมที่จะต้อนรับเขาเข้ามาแต่ยังไงผมก็หวังว่าเขาจะย้ายมาที่นี่ นี่คือความเห็นของนิกมาสมันเกี่ยวกับสนามเหย้าของทีมอย่าง Drive Pink Stadium ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาวิจารณ์เจ้าตัวก็แทบจะโดนลงดาบในทันทีกับการโดนยกเลิกสัญญา ถึงฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ปัญหานี้เองก็ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเลย ทางเราก็ไม่รู้ว่าสภาพโดยรวมทั้งสนามซ้อมทีมงานของอินเตอร์ไมอามี่จะเป็นอย่างไร แต่ก็อย่างที่เราได้พูดกันก่อนหน้านี้ หากพวกเขาต้องการจะเป็นบิ๊กทีมบนแผ่นดินอเมริกา อาจจะต้องมีการอัปเกรดสโมสรไม่ใช่ในเรื่องของแค่นักเตะเท่านั้น ความสามารถและความเทพของเมสซี่ ไม่มีใครบนโลกที่จะกังขาแน่นอน แต่ก็ต้องยอมรับว่ากงล้อของกาลเวลายังไงมันไม่มีทางหยุดเดิน เพราะปัจจุบันเมสซี่ก็มีอายุมากถึง สามสิบหก ปีแล้ว และไม่ใช่เรื่องของอายุเท่านั้น เนื่องจากในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้นับตั้งแต่ที่เขายังอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง เราจะเห็นได้ว่าแข้งต่างดาวก็มีอาการบาดเจ็บที่รบกวนมากขึ้นเรื่อยๆตามวัย การที่จะให้เมสซี่ที่อายุเยอะแบกทีมไปอีกหลายหลายปี ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแน่นอน ทางอินเตอร์ไมอามี่ก็ไม่มีปัญหาในการจะลงทุนสำหรับการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีม แต่ถ้าจะดึงนักเตะตัวท็อปๆที่มีราคาแพงมา ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีในระยะเวลาสั้นๆ เพราะถ้าจะดูตัวอย่างของทีมที่มีงบและวางแผนได้ฉลาด ก็คงต้องเป็นนิวคาสเซิลที่ทางเอ็ดดี้ฮาวและบอร์ดบริหาร ค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาโดยผู้เล่นที่ถูกเลือกมาให้เข้ากับแผน และถึงค่อยทยอยดึงนักเตะ big name เข้ามาด้วยแผนในการทำทีมยาวๆที่ดึงดูดผู้เล่นระดับท็อป เราก็ต้องมารอดูกันยาวๆว่า แนวโน้มจากนี้ไปของอินเตอร์ไมอามี่จะเป็นอย่างไร ยามใดที่พวกเขามีเมสซี่ในสนาม ยังไงก็ทำให้ทีมนั้นติดปีกแน่นอน แต่เมื่อไม่มีเมสซี่ พวกเขาจะทำอย่างไร เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าอินเตอร์ไมอามี่ควรจะหาทางออกกับเรื่องนี้อย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้ทางช่องของพวกเราก็โดน YouTube กดยอดวิวอีกแล้ว ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา พวกผมก็ขอรบกวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา แวดวงFootballด้วยนะครับ ขอบคุณครับ